เหตุการณ์สงครามนี้ขยายวงเป็นวงกว้างไปถึงตอนเหนือไม่ว่าจะเป็นทางใต้ของเลบานอนที่ยังมีกลุ่มฮิสบอลเลาะห์อีกนะครับที่ยังโจมตีกันอยู่ ถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ขยายวงกว้างเนี่ยจะทำอย่างไรมีมาตรการรับมือไหม แล้วก็ผลกระทบที่ได้รายงานอย่างเป็นทางการเนี่ยต่อคนไทยเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างมีจำนวนเท่าไหร่ครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับขอเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงต่างประเทศครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้ทรงเกียรติกับผมจักรพงษ์แสงมณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศ วันนี้ได้รับมอบหมายจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศให้เป็นผู้ตอบกระทู้ถามสดกรณีกระทบเกิดจากเหตุการณ์ในอิสราเอลในวันนี้ ก่อนอื่นเลยผมต้องขอเรียนว่าสงครามความขัดแย้ง ความรุนแรงระหว่างประเทศ มิได้ก่อให้เกิดผลดีและประการใด แต่ทำให้เกิดความสูญเสียต่อคนต่อครอบครัวและต่อประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งความสูญเสียที่เกิดกับผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องดังเช่นเหตุการณ์การสู้รบระหว่างอิสราเอลกับฮามาสในครั้งนี้ ในนามของรัฐบาลไทย ขอแสดงความเสียใจต่อญาติพี่น้องของผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งคนไทยและคนต่างชาติ และขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้ ขอรายงานสถานการณ์เบื้องต้นนะครับว่าปัจจุบันการโจมตีทางอากาศของกลุ่มฮามาสยังคงดำเนินอยู่ ล่าสุดเมื่อเช้าวันนี้ยังได้รับรายงานอยู่ว่า ยังมีการยิงจรวดกันอยู่ในอิสราเอลซึ่งนับตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้มีมากกว่า สี่พัน ลูกแล้ว มีเป้าหมายโจมตีในพื้นที่ที่เป็นความเสียหายแก่สาธารณูปโภคเช่นสนามบินหรือโรงไฟฟ้า กองทัพอิสราเอล สามารถกำจัดกลุ่มฮามาสได้บางส่วนโดยคาดการณ์ว่ามีกลุ่มฮามาสประมาณ สี่ร้อย คนที่แทรกซึมเข้าไปก่อเหตุในอิสราเอลและมีกลุ่มอื่นที่แทรกซึมเข้ามาจากชายแดนของเลบานอน เพื่อร่วมสนับสนุน กลุ่มต่างๆในในฉนวนกาซาด้วยรัฐบาลอิสราเอลตอบโต้ด้วยความรุนแรงโดยเป็นการโจมตีทางอากาศที่มีเป้าหมายที่กลุ่มฮามาสรวมทั้งปิดล้อมฉนวนกาซาสั่งตัดการส่งไฟฟ้าและการส่งน้ำมันเชื้อเพลิงให้แก่พื้นที่บริเวณฉนวนกาซา ซึ่งปัจจุบันปาเลสไตน์บาดเจ็บแล้วจากการตอบโต้ของอิสราเอลแล้วประมาณ ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ คนเสียชีวิตถึง หนึ่งพันห้าสิบห้า คนและมีผู้พลัดถิ่น ปาเลสไตน์ภายในประเทศกว่า หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน คน ในขณะเดียวกันประเทศอิสราเอลได้เรียกกำลังพลจากทั่วประเทศทั่วโลกให้กลับมาประจำการที่อิสราเอลกว่า สามแสน นาย ไปประจำการภายใต้สถานการณ์ที่อยู่ในภาวะสงคราม ที่ประชาคมระหว่างประเทศได้เรียกร้องให้ยุติใช้ความรุนแรงและความขัดแย้งรวมทั้งประเทศไทยซึ่งได้แสดงจุดยืนที่ชัดเจนไม่เป็นคู่ขัดแย้งประการใด และพลเมืองไทยผู้บริสุทธิ์เดินทางไปประกอบอาชีพที่อิสราเอลซึ่งมิได้เกี่ยวกับการสู้รบใดๆต้องมาเสียชีวิตบาดเจ็บตกเป็นตัวประกัน รัฐบาลไทยไม่ได้นิ่งนอนเฉย และทำทุกวิถีทางอย่างเต็มที่เพื่อช่วยเหลือและปกป้องดูแลพี่น้องคนไทยเพื่อให้พ้นจากเหตุการณ์นี้ภายใต้ข้อจำกัดต่างๆของสถานการณ์การสู้รบ ในส่วนของผลกระทบของคนไทย การโจมตีและการสู้รบในเขตฉนวนกาซา ส่งผลกระทบต่อคนไทยในพื้นที่ดังกล่าวซึ่งมีจำนวน ห้าพัน คนจาก สามหมื่น คนที่เป็นแรงงานทั้งหมด ขณะนี้ยอดผู้เสียชีวิตอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด คน ทั้งนี้ต้องเรียนว่า ด้วยสถานการณ์การสู้รบใน อิสราเอลทางการอิสราเอลไม่สามารถที่จะยืนยันตัวตนได้ณขณะนี้นะครับ และมีผู้บาดเจ็บ สิบสี่ คนผู้ถูกลักพาตัว สิบหก คน สำหรับการดำเนินการของรัฐบาลในในการช่วยเหลือคนไทยรวมทั้งการอพยพคนไทยใน ออกจากอิสราเอลมีดังนี้นะครับ รัฐบาลได้ตั้งศูนย์ประสานงานฉุกเฉินเรียกว่า Rapid Response Center เป็นกลไกหลักในการพิจารณาเรื่องให้ความช่วยเหลือคนไทยเร่งด่วนไปจนถึงการอพยพและการเสนอนายกรัฐมนตรีตัดสินใจเมื่อเกิดเหตุการณ์เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาที่ผ่านมา ศูนย์ประสานงาน อาร์ อาร์ ซี ทำงานแข่งกับเวลาครับเราทำงานทุกวินาทีเพราะเราเข้าใจพี่น้องประชาชน ที่ ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์สถานการณ์ในอิสราเอลเราจึงทำงานทุกวันไม่มีวันหยุด โดยกระทรวงการต่างประเทศและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้จัดการประชุม ตั้งแต่วันแรกที่เกิดเหตุการณ์ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกและมีการประชุมทุกวันเรื่อยมาจนถึงวันนี้มีการตอบกระทู้ ซึ่งบ่ายวันนี้ก็จะผมก็ได้เข้ากลับไป ประชุม อาร์ อาร์ ซี อีกรอบหนึ่ง รัฐบาลไทยให้ความช่วยเหลือคนไทยที่ได้รับผลกระทบแบ่งออกเป็นผู้เสียชีวิต ผู้ได้รับบาดเจ็บ ผู้ถูกจับตัวเป็นตัวประกันและผู้ขออพยพกลับ ในส่วนของผู้เสียชีวิต ขณะนี้ ยี่สิบเอ็ด คนเป็นตัวเลขที่ได้รับจากนายจ้างสำนักแรงงานณกรุงเทลาเทลา เทลอาลีฟนะครับซึ่งยังไม่ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการซึ่งทางสถานเอกอัครราชทูตไทย ได้มีการติดต่อกับทางกระทรวงต่างประเทศของอิสราเอลแล้วได้รับการว่าได้รับแจ้งว่า จะใช้เวลาประมาณสองสัปดาห์ในการยืนยันตัวตนของผู้เสียชีวิตอย่างเป็นทางการเนื่องจากผู้เสียชีวิตมีจำนวนมาก ทั้งทางอิสราเอลประกาศว่าจะเยียวยา เหยื่อจากภัยสงครามนี้ด้วย ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บในชั้นนี้ได้รับแจ้งว่ามีจำนวน สิบสี่ คนโดยสถานเอกอัครราชทูตได้เข้าเยี่ยมและให้กำลังใจที่ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสที่เข้ารับรักษาการรักษาตัวที่โรงพยาบาลและจัดส่งผู้บาดเจ็บเล็กน้อยกลับบ้าน ประเทศไทย โดยเที่ยวบินพาณิชย์ ในวันที่สิบสองในวันที่สิบเอ็ดตุลานะครับซึ่ง ขณะนี้เครื่องบินกำลังจะลงที่สนามบินสุวรรณภูมิจะมี ผู้บาดเจ็บแล้วก็ รายงานกลับมา สิบห้า คนนะครับ ส่วนผู้ถูกจับเป็นตัวประกันขณะนี้มีจำนวน สิบหก คนโดยขอเรียนว่ากระทรวงการต่างประเทศ ซึ่งมีภารกิจหน้าที่ทางการทูตได้ใช้ความพยายามอย่างเต็มที่เพื่อสื่อสารไปยังปาเลสไตน์โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มฮามาส ที่จับตัวประกันคนไทยที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับความขัดแย้งนี้เพื่อให้ปล่อยตัวคนไทยทั้ง สิบหก คน ซึ่งต้องเรียนว่าปาเลสไตน์ไม่ได้มีสถานเอกอัครราชทูตประจำประเทศไทย กระทรวงการต่างประเทศจึงได้ประสานสถานเอกอัครราชทูตต่างประเทศในไทยที่มีความสัมพันธ์กับปาเลสไตน์ขณะเดียวกันได้ขอให้สถานทูตเอกอัครราชทูตในต่างประเทศรวมถึงการใช้กลไกอาเซียนเพื่อพบกับผู้แทนปาเลสไตน์ในการขอให้ปล่อยตัว คนไทยทั้งหมดในโอกาสแรกรวมถึงการประสานงานไปยังองค์กรระหว่างประเทศคือหน่วยบรรเทาทุกข์และปฏิบัติงานเพื่อผู้ลี้ภัยชาวปาเลสไตน์ตะวันออกหรือ ยู เอ็น อาร์ ดับเบิลยู เอ สำนักงานเพื่อการประสานงานด้านมนุษยธรรมมนุษยธรรมแห่งสหประชาชาติ ยู เอ็น โอ ซี เอช เอ แล้วก็คณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศ ไอ ซี อาร์ ซี นอกจากนี้หน่วยงานความมั่นคงเช่นสำนักงานความมั่นคงและสำนักงานข่าวกรองแห่งชาติได้พยายามให้ใช้ช่องทางที่มีการช่วยเหลืออีกทางหนึ่งด้วยซึ่งเมื่อวานนี้ท่านนายกรัฐมนตรี ท่านเศรษฐาทวีสินได้เดินทางเยือนประเทศมาเลเซียในระหว่างการหารือกันของนายกรัฐมนตรีมาเลเซียได้หยิบยกประเด็นการช่วยเหลือคนไทย จากเหตุการณ์ความรุนแรงในตะวันออกกลางจึงได้ประสานขอความช่วยเหลือจากประเทศมาเลเซียที่มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันซึ่งมาเลเซียที่มีสำนักงานปาเลสไตน์ตั้งอยู่ เรื่องนี้มีความละเอียดอ่อนครับเนื่องจากเป็นเหตุความมั่นคงและอาจไม่เปิดไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลอย่างเชิงลึกได้แต่ขอให้มั่นใจว่ารัฐบาลได้ทำทุกวิถีทางเพื่อดูแลพี่น้องชาวไทยที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้ ครับ
ครับต่อไปจะ <coughs> ขอเชิญคุณ